ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกานตะลุยการเกษตรนะครับช่องการเกษตรของคนอีสานหรือว่าของคู่การนะครับ มื้อนี้พอดีพ่อแม่นะครับอีพ่ออีแม่เพิ่นมาจากอำเภอไหนครับ
อำเภอแวงใหญ่ครับ
อำเภอแวงใหญ่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพิ่นสนใจลำมันนะครับ ที่เห็นอยู่ในเฟซในสีโพสต์นะครับ กะบ่มั่นใจว่าของแท้บ่นะครับมื้อนี้บ่มาถึงแปลงคู่การนะครับการก็เลยเสร็จ
ปลูก
มึงหัวมันครับนี่ครับมึงหัวมันครับนี่ครับ
ปลูกระยะใดวะ
นี่ครับ สอบถามเลยเลยครับ เทคนิคง่ายๆ
ปลูกห่างส่ำใด
ครับ ผมปลูกถ้าแม่สังเกตร่องผม ของผมสิบ่ต่ำกว่าเมตร20
จ้า
แล้วก็เงาแต่ละเงาผมสิบ่ต่ำกว่าเมตรหนึ่งครับแม่ เงาแต่ละเงาครับ แม่ย่างมึงกันเลยครับย่างมึงนะครับเลย
เม็ดหนึ่งมันคือนั่นแหละ
ย่างมาเลยครับ
ห่างบ่
มันคืออัน หัวที่แท้
อันนี้เด้เฮาโยนร่องนี่ไปนี่เด้เพื่อทางรถเขาโยนร่องนี้มานี่เด้เห็นไหมเห็นบ่นี่
โอ้ลองนี่โอ้ ลองโอ้จ้า
ครับเห็นบ่นี่ มองร่องแม่ย่างเฮาก็โยนเอาพี่จังซี่ไหมครับแม่
โอ้
นี่เห็นบ่
อันนี้ร่องหนึงเนาะ
แม่นอันนี้ร่องหนึงอันนี้ร่องหนึงเฮาก็โยน
เอาโยนขึ้นพี่
ครับเฮาก็โยนไปพูดเฮาโยนเอาพี่จังซี่ไหมแม่นี่แม่เบิ่งหัวมันนะครับนี่ อันนี้คือพันธุ์นาคขาวนี่แม่เอาเบิ่ง
โอ้หน้าขาวน่ะ
ที่เห็นหัวยาวๆสั้นทั้งหลังคือปืนกลน่ะคือนาคขาวแม่
มองไปไงเบิ่งฟังน่ะ
ครับแม่ จับดูครับจับให้ผมจักบาทโอ้ ย่ออุ้มจักบาทนะครับย่ออุ้มให้ผมโอ้
เอาเบิ่งดูสิครับ
โอเค กดเยี่ยมไปจักบาทนะครับ
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม้
โอ สุดยอดสมมาแตะไก่บ่ครับนี่
จ้า
ผมอยู่
นี่ครับ
โอ้มัน
นี่นี่ตัวที่หัวพุ่ง <coughs> หัว พวงเพชรเขาจะเป็นปุ้มๆจะเป็นสีเขาจะบ่ยาวจังสีเลยครับ
จ้า
พวงเพชรสิเป็นปุ้มๆ
บัดผมเอาไปปลูกมันคือเป็นติ่งออกไปแล้วยังเป็นหัวพวงเพชรมันคนละอันติ
บ่คนละอันนี่ครับมึงสังเกตลำเห็นบ่แม่พวงเพชรน่ะสิเป็นยอดแหล่ๆครับ
แม่นอยู่
แม่น
นะครับนั่นน่ะตัวนั้นครับ
แหล่คือกัน
ตัวนี้หัวเขาจะเป็นปุ่มๆนี่ครับนี่พวงเพชร นี่ครับ
ครับ
หัวเขาจะเป็นปุ่มๆเขาสิบ่เป็นติ่ง
อันนี้แล้วมัน บ่ทันถึงปีเนาะ
แม่นะครับของผมบ่ฮอดท่านฮอดปีย่างมันก็เลยครับตัวนี้
ปีหนึ่งขายสองเที่ย
เขาตาเฮ็ดปีที่สองปีกาย2ไร่บางนี้ได้ผมได้17 ตัน
จ้า
ครับได้เงิน50,000ปีกายอันใด ขาย2 บาทปีนี้บัดนี้ข้างล่างมันเน่าแม่เห็นบ่ เน่าเน่าบ่เลยครับ
เดี๋ยวนี้จักบาทเนี่ย
เดี๋ยวนี้
ราคามันเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
บ่รู้รถเพิ่นไปขายบ่แม่น2 บาท 50หรือบ่ครับทั้งนี้
อยู่พุ่นผม3 บาทกว่าอยู่เด้อนี่
โอ้3 บาทแหม
โอ้2 บาท 50เลยครับนี่แม่ย่างมันครับนี่
อยู่บ้าน
ครับ
ช่วงขาย 3 บาท3
นี่ครับ
บาท 20
ครับ จังว่า ไปแม่ย่างไปเมืองทั้งเทิงเดี๋ยวผมพาไปเมืองครับ นี่ครับนี่ลำนาคขาวครับ นี่ครับ
ไปได้ไปยังได้อันนี้แหละ
ลำนาคขาวนี่ที่เป็นหัวยาวๆเป็นว่านะครับเนี่ย
หน้าขาวคือหน้าขาวดิ
นี่ นาคขาวหรือว่านาคีครับ
อืม
ครับหรือว่า89ที่เจ้าว่า89ครับ
89
แม่นครับ ที่ว่า 89 แม่นครับหรือละ
ว่า89 89
บางคนก็เอิ้นระยอง89บางคนก็เอิ้น บางคนก็เอิ้นไอ้หยังก็ นาคขาวนาคีตามท้องที่ท้องถิ่นครับ
จ้า
นี่มันของเฮามัน ถ้ากู้น้อยบัดนี้รถเพิ่นก็สิบ่มาให้กันแหม
จ้า
ก็เลยกะเอาใส่ให้มันเต็มรถบัดนี้มาเมืองแล้ว มันสิเหลือรถก็เลยว่าให้เขาออกไปขายก่อนบัดนี้จังมาอัดเอาอีกเที่ยวนึงให้เต็มรถออกแหม
เออ จ้า
ทางมันเข้ามาบ่ดีไหมครับ
ขายจั่งใดพวงเพชรอ่ะ
นี่ครับพวงเพชรล่ำยอดเลย ครับเอาออกไปขายรถแรกครับพอกระเทินนะครับ1 ไร่ครับ1 ไร่ เน่าไปประมาณข้างล่าง 30% นะครับมามึงหัว นะครับ
ไร่นึงได้จักไร่บ่
นี่ครับกำลังนี่ครับกำลังกู้นะครับ <laughs> นี่ครับ
ไร่นึง
นี่ครับ
โอ้
ชื่อว่าอะไรนะ นี่แม่ มาเมืองล่ำมาเมืองล่ำพวงเพชร มันซ้ำนี่นึงไหน เนี่ย
นั่นน่ะแม่ดีเนาะ
ครับนี่ครับนี่
หัว
กองนี่ครับกองนี่ลำพวงเพชรนะครับ นั่นแหละครับหัวพวงเพชรมันสิเป็นลักษณะนั้นมันสิเน่าเร็ว นี่ นี่ครับพวงตัวนั้นแหละครับพวงเพชรสองหล่องไปทั้งผลในพวงเพชรตัวข้องแรกจะเป็นเกษตรยักษ์ครับแม่นี่ครับเป็นพวงเพชรเพราะว่าปักไว้เฮ็ดเป็นกองแม่ ยอดเลยแหละตัวนี้พวงเพชรซุ่มนี่จะเป็นเกษตรยักษ์น้ำเขียวแม่
จ้า
น้ำเขียวจะเป็นเกษตรยักษ์เดี๋ยวจะพาแม่นี่มึงนี่ตัวนี้จะเป็นล่ำที่เฮาท่านได้ตัด เฮาสิจงไว้ให้มันถึงขวบนะครับ
มันมาตัวกระโหลกเนาะ
ครับอาสิพาแม่ย่าง
ยายแม่หมู่ใดเนี่ย
มาเมืองหน้าขี้อะไรครับ
ฮะ ยายแม่หมู่ใดที่จะเอาไปปลูก
แม่ที่เห็นอยู่นี่แม่โทรมาเจ้าแรกผมแคนเซิลเบิดเลยแล้วแต่แม่เลยครับนะครับนี่ครับให้แม่เลือกล่ำเอาเลยครับ ครับเดี๋ยวผมพาแม่ย่างมาเมืองนี่ครับมาเมืองร่องแม่
โอ้มันลองไง
ครับแม่ <laughs> ผมสิเฮ็ดบ่คือ
อยู่บ้านมันบ่เฮ็ด
ไทบ้านเพิ่นผมสิบ่เบอร์บ่กบเลยแม่
จ้า
ผมยกร่องละทีมเลยนะเนี่ย
อันนี้ใส่วิธีเอาหญ้าแบบใด
พ่อ พ่อย่างไปอยู่นะอะไรครับ
ใส่วิธีเอาหญ้าแบบใดฉีดบ่
ผมฉีดเอาครับแม่นี่ครับร่องผมเห็นบ่ พอว่ามันห่างจักเมตรพอว่า
โอ้ห่างคักเนาะ
<laughs>
อยู่พุ่นบ่ห่างปานนี้
บ้านเฮาเฮ็ดร่องที่
เอาตอนนั้นแล้วพ่อมามึงแล้วพ่อมึงว่าเฮ็ดร่องทีแล้วครับมึงหัวอนุบาลนี่พ่อมาเอา
ร่องที่ก็ร่องห้างถูกบ่ได้เนาะ
เจ้ามักแบบใดบัดนี้เจ้า ปลูกนี่เจ้าเห็นเหงาผมบ่
ครับ
ผมสิบ่หลุดเม็ดผมปลูกนี่ผมก็ บ่ได้จ้างคนงานมืออาชีพก็เอาเด็กน้อยหมู่นี่จ้างเขารายวันเด็กน้อยเสาร์อาทิตย์เฮาว่างแต่เสาร์อาทิตย์นะครับบัดนี้เด็กน้อยมันก็ปลูก
คูน้ำมันต่อ
ครับเด็กน้อยมันก็ปลูกตามกระเยื่อมมันเห็นไหม
อันนี้ก็พะโล้งล่ะมาเนี่ย
นะครับเนี่ยเห็นบ่
อยากเฮ็ดนำเพิ่น
มึงหัวมันเฮาเฮ็ดนี่หนึ่งถ้าเฮาปลูกห่าง หนึ่งนี่บ่เปลืองลำมัน
ค่ะ
สองดูแลง่ายแต่ว่าเอาหญ้าให้มันได้เนี่ย
แม่นมันเสียหม้องว่าเอาหญ้าบ่ได้
ครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งกันเทิงเบิ่งของนาคีอายุปี4 เดือน
เนี่ย มันต้นสมบูรณ์
ครับย่างไปเทิงเหรอแม่
คุณมันต้นน้อยเนาะมันต้นใหญ่จังซี่มันต้นสมบูรณ์จังซี่เนาะอันนี้ป้ายหยังเนี่ยครู
ครับ เอา ต้นโกโก้ครับ
โกโก้บ่เนี่ย
ครับครับ ของผมคือผมจะใช้ผมสิใส่ขี้หมูอัดเม็ดห้องพื้นไร่ละ4สอบแล้วก็ผมสิฉีดน้ำหมักขี้หมู
ปาดไร่ละ4
น้ำหมักของผมอะครับ
ศอก
เอาสอบละ200ไร่ละ4สอบ4สอบก็800นึงแม่ดีกว่าไปใส่เคมีได้แม่
จ้าบ่ใส่เคมีเลยติ
เอาแม่มีฮอดไส้เดือนมีฮอดอันมอดสีเขียวนี่ครับ น้ำไห้ก็มีเบิดเด้นี่ผมถอนเมื่อกี้ก็มีไส้เดือนอยู่ในเหงามัน
โอ้อันนี้ใส่เดือนเต็มเลยเนี่ย
แม่นครับย่างไปเลยพาย่างไปเทิงครับย่างไปเทิงครับไส้เดือนเต็มเบิดคือกัน
โอ้คุณบ่มีดอก
เนี่ยครับเห็นบ่ไส้เดือนพุ่นเจ้าฮูจีวีเห็นไส้เดือนบ่
เดือนนี่นะ งานครับ
ไอ้ของเนี่ยข้อดีคือการของเฮาใส่ขี้หมูอัดเม็ด
จ้า
ชาวบ้านทั่วไปเขาสิว่า บ่เอาขี้ไก่แกบสอบละเจ้า จะเอามาพ่วงหนึ่งมันบ่เกิด บ่อย่าว่าบ่เกิดเอาที่ว่าพาดพิงเขาบ่เอาพาดพิงแล้วถ้าผู้มักบ่นี่เจ้าของใส่แล้วเนี่ยปีกายผม2ไร่นี่ซ้ำนี่ผมได้17ตัน
อืม จ้า
ผมบ่ได้เห็นยากเด้
อืม
นี่เฮ็ดมึงติเจ้าเมืองลำมันผมมันนี่มึงเหงามัน นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่แม่ย่างมามึงเลยครับ
โอ้ลำมันเนาะอุบาทจ้ะ
นี่ครับนี่
ลำมัน
ปีกายเชียงรายเพิ่นเหมา10ล้อมาเอา 35,000 ลำครับ
จ้า
นี่ครับ เอา ห้อยกวนให้ลูกค้ามึงลูกค้าจากบุรีรัมย์เพิ่นมาเมืองครับหันเด้
อืม
เพิ่นกดมึง ครับ ย่างเนี่ยที่ให้แม่ว่ามึงนี่แม่ว่ามึงเงาหัวปี4เดือนนี่ครับ สิพามามึง
มาเบิ่งหมู่ขวบปีเด้อ
มามึงมันปีครับ
เอาเป็นนั่นเบิดเนาะเบิ่ง
ครับเฮ็ดไส้เดือนครับถ้าแม่ตอนฝนตกชื้นๆนี่มาคุยมึงนี่ไส้เดือนปูปูเวเวผมงงเลย
อื
ปีเพราะว่าผมใส่ปี2ครับ
ม มันเป็นกวายเป็นนี่สิเดียว
ครับ
ที่เดือนนี้
ครับไส้เดือนนี่ครับเห็นบ่แม่เห็นหัวจนพูนบ่ นี่ครับอยู่หม่องป้ายนี่ครับนี่เดี๋ยวแนบไปไกลหลายนี่แม่เอามึงเข้าไปมึงครับ
โอ้
คู่นี่ครับคู่นี่ รอบที่แล้ว
จักเนี่ย
อันนี้รอบปี
แม นครับ
ป้ามันสิเราขึ้นเรือ
คู่นี่ เอาเราจังว่าเดี๋ยวเอาพ่อยืนมึงเอามือเทียบแล้วหันหน้าให้ผมถ่ายรูป อ่ะกดโป้ให้จักบาท อันใดพ่องามบ่ ไงบ่
นี่ล่ะบ้านเฮาเขาเอาคล้ายๆกันจังซี่ล่ะเนี่ยเขาไปโชว์เฮาได้ล่ะ
ได้ น่าเอา นี่ครับ
อันนี้ยังน่ะ
หน้าขาว
หน้าขาว
ซุ่มหัวเป็นว่าเหรอครับเอาพ่อมายืนตั้งหน้าผมว่าแม่ยืนตั้งหน้าผมถ่ายรูปจักบาทนะครับหันหน้าป้าย แม่อันนี้คือแปลงของผมเหรอครับผมใส่ขี้หมูอัดเม็ดนี่เห็นบ่ผมขึ้นเฮ็ดแปลงขึ้นไว้เลยแปลงต้นลนใช้ขี้หมูอัดเม็ดแล้วผมสิใส่น้ำหมักผมใส่เอง
จ้า
นี่ถ้าแม่มาท่านต้นฝน2 เดือน
ช่วงมันขึ้นได้ไหม
อื
11แฉกบ้านผม
ม
ใบซัมฟามือเลยครับ
จ้า
หนึ่งกดเยี่ยมไปจักบาทนะครับ1 2ครับ
อ่าเป็นปียังที่ลกขึ้น
อ่ะ เออแม่มีหยังสอบถามบ่เนี่ย
อันนี้
บ่ได้ถามหยังเนาะอยากถามการดูแลอยากถามการรักษาหยังบ่หาเทื่อพี่น้องเพิ่นอยากรู้นำอยากฟังนำพี่น้องเพิ่นอาจสิบ่ได้มาเห็นจังซี่เด้ จังได๋พอสมทางไกลมาเบิ่งแล้วมันเป็นจังได
เอาหญ้าบ่ค่อยได้แม่ทั้งคน
เออ แม่นบ่ครับ
จักเดือนสี่น่ะ
ครับ
ได้คุ้มบ่
เดี๋ยวได้ไหมเอาวางฉีดนี่